โอ้ยมาแบบนี้เลยอะรอก่อนอ๋อ หมดแล้วหมดแล้ว
เบเบ้ ก็เองได้
วันนี้ฟ้าจะมาเล่นอะไรคะ
ลูกโป่งน้ำ
ลูกโป่งน้ำ ไปเล่นกันเลยปะ
เอา
น้องฟ้ามีกี่อันคะเนี่ย
นี่เป็นอัน
เล่นกี่อันแกะเลยไหม
เอาแกะเลย
แกะเลยนะคะ โอเค
ดึงขึ้นก่อนลูก
ฟ้าหยิบมาให้หม่าม้าหน่อย
ดึงขึ้นก่อน ดึงกระโปรงขึ้นก่อนถึงตูดแล้ว
<laughs> ดึงกระโปรงขึ้นก่อนชุบชุบ มาหม่าม้าแกะให้
อันนี้ถือเล่นได้นะครับเพื่อน
ถือเล่นได้ด้วยเหรอคะ สุดยอดเลย โอ้ นี่ก็จะได้มาเป็นแบบนี้เมื่อกี้อะไรตกลงไปอ่ะ จุกอ่ะปลาจุกสายยางอ่ะ
ต้องเป็นอันนี้ก่อน
น้องฟ้าถือก่อน นี่เราเอาจุกอันนี้นะใส่เข้าไปนะคะ ใช่ไหมบอกเพื่อนๆก่อน
ได้ได้
แล้วเอาสายยางมาให้หม่าม่าเร็ว เดี๋ยวมารี่ช่วย
มาแกะมาเอาของงานให้บอยหน่อย
สายยางมา เราจะสูบน้ำเข้าไป <laughs> โอ้ยมาแบบนี้เลยอะรอก่อน รอก่อน รอก่อนรอก่อนมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวต้องเติมเพิ่มน้องฟ้าถือเดี๋ยวมาม่าเอาสายยางให้ค่ะ เอ้ยจ้า ฟ้าระวังนะน้ำกระเด็นนะเอ้ยจ้าจับไว้ให้มาม่าหน่อย
ว้าว
จับไว้ให้มาม่าก่อน
ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
เร็วเดี๋ยวมันกระเด็น
อร่อย ว้าวทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ ว้าว
<laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้คะ
ทำไมเป็นแบบนี้
ไปแล้ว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 
ไม่ใช่เอลี่มันจะเต็มจนมันหล่นของมันเอง
ก็มันไม่ได้อะเนาะ <laughs> ไปไหนแล้วอะ
มาดูนะ หล่นแล้วหล่นแล้ว
โอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว เย้ โอ้โห เอามาโยนเลย เอามาโยน โยนเลยโยนเลย <laughs> เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมลูก เอาอีกเหรอ อันไหนอ่ะ
อันนี้คุณ
โอ้ยหนักไหม หนักไหมหนักไหม
เอามาที่หน่อย เอามาที่หน่อย
เอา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  หมดแล้วหมดแล้ว
อย่า ว้าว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 
เอาเต็มแล้วในนี้ก็มีแล้วในนี้ก็มีแล้ว
ไม่เตรียม มาได้หน่อย
อ่ะน้องฟ้าดึงน้องฟ้าดึงออก ดึงเร็ว อุ้ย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 น้ำออกมาจากลูกด้วย น้องฟ้าเห็นว่าในมืออ่ะ นี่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 มีน้ำพุในลูกโป่งนี่ในมือที่น้องฟ้าถือ เห็นยัง โอ้โห นี่ โอ้โห
ไม่เจ็บ
ไม่แตก
ว่าดูดิ น้องไม่เจ็บเบา
โอ้โห โห
มาลองเล่นบ้างดิ เอ้า มาหยิบลูกบอล ลูกบอล
อุ๊ยจ้ะ ไงน้องฟ้าว่ายมาหน่อย อุ้ยจ้า เย็นไหมคะ เย็นเนาะ สดชื่นอะ มาม่าจะปาแล้วนะดูนะดูนะดูนะ วัน จ้า โอ้โห สุดยอด สนุกสุดๆเอาอีกเอาอีก ของมาม่าไหนไหนไหน อุ้ยเปียกเลย น้องพาดูนะ ว้ายน้ำออกมาข้างบนเลยนี่ เปียกกล้องเปียกกล้อง
อีกเด็กเด็ก เด็กที่เด็ก ว้าวพอจะไหนแล้ว
โอ้โห
เด็กเลย พอจะไหนอีก
เอาอีกเหรอเอาอีกเหรออุ้ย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  จะแตกไหมอะ เอ้ย
เดินไป
เล่นมุกเหรอเล่นมุก
เสร็จแล้
แตกแล้ว
ว มาอีกอันนึงอีกอันนึง
ให้แกะอีกเหรอคะ นี่นะที่น้องฟออาเล่นห่อละ20 บาทเนาะ มารีบซื้อมา
เอาอีก
ห่อละ20 บาทลูกโป่งน้ำ
อันนี้เอาอีก
เอาอีกใช่ไหมคะ หนึ่งห่อมันจะมี37 ลูก Super Save 37 ลูกเติมน้ำภายใน60 วินาที เราน่าจะเกินนะเมื่อกี้ สนุกเลยสนุกสนาน เดี๋ยวมาม่าไปเติมน้ำก่อน
มาเติมน้ำให้บัวหน่อย
เติมไม่สำเร็จเลยอ่ะมาแกล้งอ่ะนี่นะนี่นะนี่นะ
มาเติมน้ำให้บัวหน่อยน้ำให้บัวหน่อย น้ำให้บัวหน่อย
ว้าย
เดี๋ยว ก็มาใกล้ๆกัน
ใกล้แล้วเนี่ยเอากล้องมาใกล้ๆฟ้าแล้วฟ้าจะปาเหรอเฮ้ย
ไม่ถูก ว้าว
เป็นบัวรดน้ำต้นไม้เลย เอ้ย
เอามาตรงนี้สิ
เล่นเหรอคะ
เอามาเล่น ย่า
ยา
เอามาจ๋าไว้นะที่ไหนนี่นะ
ฟา bye bye เพื่อนๆ bye bye เพื่อนๆก่อนเร็วๆ ไปเล่นน้ำก่อนนะคะ bye bye ค่ะ
มามาน้ำแต่ปะอา
โอเคค่ะ ฝากกดติดตามน้องฟาอาด้วยนะคะแล้วมาดูกันว่าน้องฟาอาจะเล่นอะไรต่อไปในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ว่าเอาใจจบนะ
ว้าย
โดน เอาก็มาใกล้ๆกัน
ใกล้แล้วเนี่ยเอากล้องมาใกล้ๆฟ้าแล้วฟ้าจะปาเหรอ
<laughs>